ได้ไม่ได้ไอ้ไก่ไอ้ไก่
นี่ไงวิชอาเหลา
ตายนะ เอาเหี้ยฆ่ากูเลยไอ้ไก่มันขึ้นมาจากไหนไม่รู้ หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักที สมเพศ
มีคนปะวะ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 
โหโคตรโคตรเยอะอะไอ้ไก่
ใช่เหรอมีคนเหรอ
ประมาณห้าตีอะ
อุ้ย ข้างๆเลยดีกว่า
ได้ไม่ได้ไอ้ไก่ไอ้ไก่
นี่ไง
ตายนะตายนะ
ไม่ตายครับคุณจะกดทำไมตายทำไมฮัลโหล
เอ้าเอ้าไอ้เหี้ย ไก่ช่วยกูด้วยไก่ไอ้ไก่ช่วยกูด้วยไม่มีปืน ไอ้ไก่หน้ากูคนนึงไอ้ไก่ สวยกูขอปืนตัวนี้ ครับ
สามตัวตอบให้
ไม่มีปืนเลยไก่ไก่ยิงศพเอาศพ ครับครับ อ้างเราเลยไก่
ว้าวโดนยิง
บ้านนี้
วิชอาเหลา
เอาเหี้ยฆ่ากูเลยไอ้ไก่มันขึ้นมาจากไหนไม่รู้
โอ้ยครับ ครับ
ไม่คือคุณมายิงผมอย่างนี้ไม่ได้
เลดอินพีทกับเพื่อนที่ตาย
Rest in peace ทุกเพื่อนที่ตาย But it's good กูมีเพื่อนที่หาย
ต่อหน้าต่อตาเลย ยืนเป็นเพื่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ย เน็ตค้าง เอ็ดเค มาอีกตัวเปล่า ไก่มีคนเหรอ
อืม
แต่เน็ตค้างไงเหี้ย
มาละได้ยินละ
บอท
บอทวิง เลดอินพีทกับเพื่อนที่ตาย
ไอ้ไก่ไอ้ไก่เมื่อกี้เมื่อกี้มันขึ้นมาทางยังไงวะ คุณทำให้เพื่อนผมตกใจอย่างนี้ไม่ได้ กระจอกเกินกระจอกกระจอกมึงอะกระจอกมึงอะกระจอกเอง ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไปไปศพใหม่
กรีดเลยครับ
ไก่ไปศพใหม่ดิ กระจอกเกินเฮ้ย
เดี๋ยวเก็บสุดกัน
ตอนเขาเล่นไม่ได้เขาก็เลยปาสโมกไว้ก่อนพอเครื่องบินมันมา เอ้าเอ้าก็เอ้าก็ก็นักแข่งเขาเวลาเครื่องบินมาแล้วเล่นอยู่ในที่ที่แคบครับเขาเขาโยนสโมกครับ
เออ มันก็ถูกมันก็ถูกดีกว่ามันก็ถูก ไอ้นี่ฉลาดอะ
มันก็ถูกนี่เพื่อนผมยังพูดเลยเพื่อนผมยังพูดเลยนะ
ก็ถูกดีกว่า เดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวเชื่อเฮ้ยแต่แล้วแอร์เราสองลูกเลยกันน้องชาย อะไรมันมันบักวะอ๋อ
โอ้
โอ้
ไอ้ไก่มันบอกว่ามึงมองกำแพงหาพ่อมึงเหรอ
ฮะ
เพื่อนผมบอกว่าเพื่อนผมไม่ได้มองกำแพงครับ
บอกว่าเพื่อนผมอยู่ที่โลกเลยครับทุ่งทุ่งอะไรนะลาเวนเดอร์ เพื่อนผมอยากตายริมเลบอกว่าอยากตายที่ริมเลอะ
บอกว่าเพื่อนผม เพื่อนผมไม่ได้มองกำแพง
บอกไปเพื่อนผมอยากตายที่ริมเลอะชุดสีสีสีแดงเลือดหมูอะบอกไป
เพื่อนผมอยากไปที่ริมเลครับอยากไปที่ริมเล
ชุดสีแดงเลือดหมูบอกไป
ดูสีแดงเลือดหมูครับ
วงมาฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมใช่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 
ไป
หืม เฮ้ย ไอ้สามตาดีเกิน
ไปฟังกู ฟังกูมึงฆ่าฆ่าได้เร็วกว่านี้ละ ไป
นะโมพุทโธธัมโมสังโฆ
ตัวมองไม่เห็นกู อีกตัวหนึ่ง ขวา สวย เหลืออีกสอง
ไอ้โนพี่โดราคิว เจอแล้ว
น่ะหลังหิน
เจอแล้วเจอแล้ว
ปั๊มยาก่อน
มันวิ่งมันต้องวิ่งที่โล่งตัวเนี้ย ไม่รอด
เออถ้ามันไม่วิ่งมาคือมันเข้าวงไม่ได้ละ โอ้ย ไอ้ไก่ไปมีหินป่ะไปเล่นหลังหินนะ
โอ้โหยิงอย่างว่าวเลยน้อง
ระเบิด หลังหินวิ่งยัง
เอ้า เอ้า โอ้โหเห็นแล้ว
อ่าตัวหลังหินตัวหลังหินเจ็บมาก สวย แล้วตัวต้นไม้อะตายยัง
ตายแล้วตายไปเลยวู้ฮู้มาเร็วว้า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 วมาดิเธอ
ว้าวเพื่อนผมอยากตายครับเพื่อนผมอยากตาย หนึ่งห้าวะ หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักที
โอ้โหที่เล่นเหลือจะเชื่อ อ่านเกมแบบเฉียบขาด
ขึ้นไปปุ๊บโดนยิงตายเพราะมีอยู่แล้วหนึ่งตี <laughs>
มาเยอะไม่กลัวกลัวยิงไม่โดน ไม่มีจริงอะสาม
เอ้า
โอ้
หลังหินเลยโยนระเบิดสุ่มไปเลย น่าน่าน่าคานอยู่ค่ะคานอยู่ อยู่ยิงเลยคานอยู่ยิงเลย สวยไปเลยเหรอ
ได้เลย
โอเค แมน
อยู่ในวงว่ะเยี่ยม
ไปก่อนอย่าน้ำตอนนี้
ว้าวไอ้หนุ่ม
โอ้โหเป็นงูกันหมดเลยฮะ นอนมาแวว เห็นข้างล่างเห็นป่ะ เมื่อกี้มันหัวโผล่
ฮะไหนวะ เฮ้ยเยี่ยมไปเยี่ยมไปโอ้โห เหลือเชื่อ
โอ้แล้วชะปู เกือบตาย มี first aid ป่ะ โยนไปดิโยนปิดหน้าบ้านไปเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โหแบ่งขนาดนี้เหลือเชื่อ
ขวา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  หลังกำแพงนู่นเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยมันง้างระเบิดหมู
เอาโดนอะไรอ่ะ
ระเบิด
สเก็ตระเบิด
บ้ารวยจัง
ใส่
เท่มือระเบิดพี่ไม่ได้มาเล่นๆไอ้น้องเอาไป โอ้โห
สวย
เทียบ
สวยเพื่อน
ลงแรง
เออกินข้าวก่อนนะ
เออกินข้าวอะ ไม่ได้มาเล่นๆครับเทพเป็นระเบิด
โอ้โดนลบไปสอง
Yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right.